สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Zim Zim DIY นะครับ วันนี้ผมจะพาไปดูหลักการทำงานของเครื่องชาร์จแบตเตอรี่ของจริงกันเลยนะครับ ซึ่งยี่ห้อตัวนี้นะครับจะอ่านว่า V Power หรือเปล่านะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ มาดูรายละเอียดด้านหน้ากันก่อนนะครับ ด้านหน้าก็จะมีปุ่มสวิตช์ on off อยู่ หนึ่ง จุด พออ่านสเปคก็จะมี input นะครับ รับไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์เข้ามา แล้วก็ output ออกมาเป็น Dc ชาร์จกับแบตเตอรี่ สามารถปรับค่าได้ สอง ระดับ นั่นก็คือ หก โวลต์ และก็ สิบสอง โวลต์ครับ กระแสชาร์จกระแสโหลดนะครับ เขาตั้งไว้ไม่เกิน ห้า แอมป์นะครับ เพราะว่าถ้าเกิน ห้า แอมป์เนี่ย ฟิวส์หลอดตรงนี้จะขาด มาดูส่วนประกอบข้างในกันบ้างนะครับ เมื่อเปิดฝาครอบออกมา เพื่อนๆก็จะเจอกับอุปกรณ์ต่างๆนะครับ หลายตัวเลย เพื่อให้เห็นภาพการทำงานให้ชัดขึ้น เดี๋ยวผมจะทำเป็นแผนผังวงจร อธิบายควบคู่กับเครื่องชาร์จไปเลยละกันนะครับ เมื่อเราเสียบปลั๊ก ไฟก็จะเริ่มวิ่งเข้าไปมารอที่สวิตช์ on off ใช่ไหมครับ เมื่อเรากดปุ่ม on ไฟก็จะวิ่งเข้าไปยังหม้อแปลง ซึ่งเป็นหม้อแปลง หกศูนย์หก นะครับ วิ่งเข้าไปที่ขดปฐมภูมิ หลังจากนั้นมันก็จะลดแรงดันออกมาผ่านขดทุติยภูมินะครับ ออกมา สาม เส้น นั่นก็คือ หกศูนย์หก นะฮะ เส้นขอบเนี่ยจะเป็น หก โวลต์ เอ ซี นะครับ เส้นกลางเนี่ยจะเป็น ศูนย์ โวลต์ หรือบางคนเขาเรียกว่าเป็นสายกาวนั่นเองก็ได้ครับ เพื่อนๆสังเกตว่าเส้น หก โวลต์ เส้นหนึ่งเนี่ยที่ออกจากขดทุติยภูมิ มันจะไปรอที่ชุดไดโอดบิด ถ้าหากเราสับสวิตช์ปรับโวลต์มาทางฝั่งกาว ไฟรวมกันมันก็จะออกมาจากหม้อแปลง หก โวลต์ เอ ซี ครับ แต่ถ้าเราสับสวิตช์ลงมาข้างล่าง ก็เท่ากับว่าเราใช้เส้น หก โวลต์ อีกเส้นหนึ่งมาต่อในลักษณะอนุกรมกัน มันก็จะรวมโวลต์ทั้งคู่ให้นะครับ เพราะฉะนั้นไฟก็จะออกมาประมาณ สิบสอง โวลต์ เอ ซี จุดที่น่าสนใจก็คือเราจะอาศัยหม้อแปลงที่มีกราวอยู่ตรงกลางนี่แหละครับ ของขดทุติยภูมิ มันสามารถดึงออกมาใช้เป็นลบได้นะครับ ซึ่งแรงดันก็จะลดลงไปครึ่งหนึ่ง สังเกตได้จากขดตรงนี้นะครับ ที่มันเป็นอย่างนี้มันก็ออกแบบมาเหมาะสำหรับแบตเตอรี่ที่มีขนาดประมาณ หก โวลต์นะครับ แต่ถ้าเราใช้เส้น หก โวลต์ทั้งคู่เนี่ยก็เหมือนเรานำไฟ หก โวลต์นะครับมารวมกัน มันก็เท่ากับ สิบสอง โวลต์ มันก็เหมาะสำหรับชาร์จแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ยังไงล่ะครับ หลังจากที่ไฟกระแสสลับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ลดแรงดันลงมาเหลือ หก โวลต์ หรือ สิบสอง โวลต์ เอ ซี ตามที่เราสับสวิตช์นะครับ มันก็จะมาผ่านชุดไดโอดบิดนะ ซึ่งทำหน้าที่จัดเรียงกระแสไฟฟ้า จากกระแสสลับ ให้กลายเป็นไฟฟ้ากระแสตรง ก็จะได้ขั้วบวกกับขั้วลบออกมานะครับ ให้เราใช้งานแล้วล่ะครับ แต่แรงดัน Dc ที่ได้นะครับ มันจะมากกว่าแรงดัน เอ ซี หน่อยนึงนะฮะ เพราะว่ากระแสไฟ เอ ซี เนี่ย เมื่อผ่านบริดจ์ไดโอดและก็ผ่านคาปาซิเตอร์ที่ต่อแบบขนานแล้ว จะต้องนำแรงดันมาคูณ หนึ่งจุดสี่หนึ่งสี่ ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแรงดัน Input ที่เข้ามา หก โวลต์ มันก็จะ Output ออกมาประมาณ แปด โวลต์กว่าๆครับ และถ้า Input เข้ามา สิบสอง โวลต์ Output มันก็ออกมาประมาณ สิบหก โวลต์กว่าๆครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะ โวลต์ที่ปรากฏออกมา มันก็อาจจะไม่ใช่ค่านี้เป๊ะๆนะครับ อาจจะเป็นค่าที่ใกล้เคียงเฉยๆนะครับ เพราะว่ามันยังมีแรงดันที่ตกคร่อมที่ตัวอุปกรณ์อื่นๆอีกด้วยนะครับ หลังจากที่ไฟกระแสตรงนะฮะออกมาผ่านคาปาซิเตอร์กรองไฟให้เรียบถึง สาม ตัวตรงนี้เสร็จแล้ว ไฟบวกมันก็จะวิ่งเข้าไปยังตัวที่มีลักษณะคล้ายๆหม้อแปลงตัวนี้ครับ แต่สังเกตว่าหม้อแปลงตัวนี้มันมีเพียงสองเส้นนะฮะ ผมเดาว่า มันน่าจะเป็นตัวเหนี่ยวนำมากกว่านะครับ มันจะทำหน้าที่เสมือนคาปาลูกใหญ่ครับ กันกระชากกันกระแสที่อาจจะเกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ชุดไดโอดคาปาซิเตอร์เสียหายได้ แล้วก็ผ่านฟิวส์ ห้า แอมป์ output ออกไปใช้งานครับ ส่วนไฟแสดงสถานะจะใช้เป็นหลอด แอล อี ดี สาม โวลต์ สีเขียวนะครับ drop กระแสโดยใช้ตัวต้านทานขนาด หนึ่ง กิโลโอห์ม ต่อคร่อมระหว่างไฟ สิบสอง โวลต์ เอ ซี สังเกตว่าหลอดไฟจะไม่ใช้ไดโอดต่อนะครับ เพราะว่าหลอด แอล อี ดี เนี่ย ถือว่าเป็นไดโอดชนิดหนึ่งแล้ว ลักษณะวงจรของมันก็มีประมาณนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ